ครับผม บ่าวตุ่นก็มาฮอดวัดป่าศรีทาเลยล่ะครับ อยู่จังหวัดยโสครับผม หากะฮอดเมื่อกี้นี่ เฮาสิมาทำบุญครับผม กับบรรยากาศรอบๆ ก็งามอยู่ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ ครับผม นี่สิเป็นภายในวัดเนาะครับเนาะ สิมีความร่มรื่น ต้นไม้หลายๆ ครับพี่น้อง ครับผม ซึ่งมื้อนี้บ่าวตุ่นก็เอาข้าวสารอาหารแห้งมาถวาย เพราะว่าทางพี้ฝนบ่ตกเลยครับ ทางเข้ามา โอ้ ดินไงกุ้มๆ เลยครับผม นี่เป็นวัดป่าครับ หรือว่าสำนักสงฆ์ก็ได้ครับผม นี่ครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับผม บ่าวตุ่นก็ออกมาแต่ 8 โมงครับผม หากะฮอด นี่ก็เกือบ 10 โมงครับผม ไปครับผม เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งพระประธานใหญ่ครับผม เป็นพระปางนาคปกครับผม นี่ครับผม องค์บักใหญ่ครับ เป็นปางพญานาคเจ็ดเศียรครับผม รอบๆ ก็เป็นป่าเบิดครับผม ต้นไม้สูงใหญ่ เข้ามาเนี่ยเย็นครับ มีลมตลอดครับผม บรรยากาศก็สิอึมครึมจักหน่อยครับ ขนาดมื้อนี้แดดแฮงๆ นะครับ ครับผม นี่นะ เพิ่นน่าสิสร้างเป็นเจดีย์นะครับ แต่ก็ยังได้บ่หลายนะครับผม เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนเพิ่นถวายข้าวสารอาหารแห้งครับผม ผมบ่าวตุ่นสิพาไปเบิ่งข้างในครับ ญาติโยมมาแต่มุกดาหารนะครับ มานำกันครับ เฒ่าเพิ่นนี่ครับ ผู้เฒ่าว่าแต่งตัวอยู่ว่าซั่น ย้านไปบ่งามนะ นี่ครับ นี่เป็นข้าวสารอาหารแห้งที่บ่าวตุ่นเอามากับพี่น้องไทยคุ้มนะครับ มาแต่มุกดาหารครับผม นี่ครับผม ถ่าจักคราวครับ พระอาจารย์เพิ่นยังบ่ลงมาครับ ถ่าตอนถวายครับพี่น้อง ครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับผม นี่ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มานำครับ นี่เป็นผู้ใหญ่บ้านครับผม บ้านโพนงามครับ ถ่าถวายครับ รอเวลาถวายคือกันครับผม เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ไปเรื่อยๆ ครับผม ไปครับ เราไปหาปัจจัยใส่ซองเพิ่นพร้อมครับ ครับผม สำหรับเฮาก็ถวายของที่เฮามาถวายแล้วนะครับเนาะ บ่าวตูนก็สิพามาเบิ่งสมุนไพรครับผม ที่สามารถต้านโรคเบาหวาน เจ็บข้อเข่า หัวเข่า เจ็บข้อในกระดูกนะครับพี่น้อง เป็นปลาไหลเผือก บ้านเฮาต้นเอียนดอนบ่ นี่ครับ นี่ครับ บ่าวตูนก็ว่าอยากขอต้นมาปลูกนำอยู่ จักพระอาจารย์เพิ่นอยู่ไสเนาะครับเนาะ เห็นมากหลายต้นเด้พี่ๆ บ่มีต้นเดียวครับ ย่างไปทางใดก็มีครับ ต้นมันยังน้อยครับ นี่ครับ แม่นเบิดเลยแถวนี้ นี่ครับ อันนี้ก็แม่นครับ มันเป็นต้นปลาไหลเผือกหรือเอียนดอนเนาะ นี่ครับ มีหลายครับผม นี่ครับ แม่นเบิดครับผม นี่ก็ต้นปลาไหลเผือก ต้นเอียนดอน โอ้ บ้านเฮาบ่มีเด้อครับต้นอันนี้ เป็นสมุนไพรพื้นบ้านเฮาครับผม ครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวตูนก็เดินทางมาเบิดมื้อนะครับเนาะ จากยโสมาฮอดเลิงแล้วครับ ใกล้ฮอดบ้านเฮาแล้วครับผม มื้อนี้ก็เดินสายบุญมาเบิดมื้อครับ บ่าวตูนก็ขอฝากช่องหน่อยเด้อครับเด้อ หากินถิ่นบ้านเกิดครับผม แล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับเด้อ ถ้าไปไสไปหั้นไปนี่เทื่อหน้า บ่าวตูนก็สิมีคลิปมีหยังมาฝากคือเก่าครับ สวัสดีครับ